สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ มีขนมนะคะ จากแม่ผู้ใจดีนะคะ แม่ จากแม่รัตดาวันนะคะ ได้ส่งมานะคะ ให้ช่องพายป๋อมแปมนะคะ และพัง แม่เป่าเป่านะคะ ได้ส่งมาให้นะคะนี่ แล้วก็จะได้แจกให้เด็กๆนะคะ ควานช้างนะคะ ได้ไป รับประทานนะคะนี่ เดี๋ยวจะให้แม่ดอกรักลองชิมดูก่อนนะคะ ว่าแม่ดอกรักจะชอบไหมกินเป็นไหมคะนี่ขนมเนี่ย
ลุงทิศ
ถือกล่องให้ก่อน
เอาไปดีกว่า
ถือกล่องให้นะ ถือไปซื้อ เดี๋ยวจะป้อนแม่ดอกรักก่อนนะคะ ว่าแม่ดอกรักกินเป็นไหมขนม ขอบคุณแม่ FC ก่อนขอบคุณค่ะคุณแม่ FC นะคะ อันนี้จะป้อนขนมแม่ดอกรักก่อนนะคะ ว่าแม่ดอกรักกินขนมเป็นไหมข้าวต้มมัดเนี่ยใบมะพร้าวนะคะ แม่ดอกรัก แต่ว่าป้าเพนะคะ กินหมดเลยนะคะ ไม่เหลือเลยนะคะเนี่ยลองนะคะลอง นะคะว่าแม่ดอกรักจะกินไหม เอาโลกขนมแม่ซีฝากมาให้ค่ะ กินเป็นไหมคะ
โอ้ยมันเอาไป
โดนแล้วไม่กินเลยค่ะคุณแม่ กินไม่เป็น กินให้คุณแม่หน่อยลูก
ข้าวต้มจะเป็นคือได้อยู่ข้าวต้ม
ข้าวต้มก็ไม่มองเลย
ไม่สนใจเลย
แม่ดอกรักไม่กินก็แบ่งให้พ่อควานไปรับประทานนะคะ ให้เด็กๆนะคะ นี่ค่ะ ขนมนะคะ จากคุณแม่นะคะ แม่รัตดาวันนะคะ ส่งมาให้นะคะ อันนี้จะแบ่งให้น้องๆเลยนะคะ ให้
ขนมนี่แหละ
เอาเลยลูก
โอเค
อันนี้จากช่องน้องพันล้านนะคะ
อันนี้พลอยทองครับ
อันนี้พลอยทอง เอาขอบคุณคุณแม่หน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ
จากคุณแม่รัตดาวันนะคะ
ฮะ
คุณแม่รัตดาวันนะคะ ขนมที่ส่งมาให้นะคะเอาขอบคุณคุณแม่อวยพรคุณแม่วันแม่หน่อย
ครับ ขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับขอบคุณครับ
วันแม่
ก็ไลฟ์ก็ วัฒนัท
<laughs> ขอบคุณคุณแม่วันแม่นะคะ ขอให้คุณแม่รัตดาวันนะคะ จงสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับผม
ภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะคะ เป็นร่มโพล่มไทรให้ชาวช้างนะคะ นี่ ได้ส่งขนมมาให้แม่ดอกรัก แล้วก็ช่อง พลอยทองนะคะ แล้วก็น้องพันล้าน
ควานต้อมพลอยทอง
ควานจ้าได้ไปรับประทานนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อควาน
ครับผมครับ
จ้า เดี๋ยวเอาพ่อใหญ่ลาวไปบอกพ่อใหญ่ลาวมา
ไปแล้วเราอยู่บ่
เอาคุณลุงเอาไปให้ก็ได้
สาว ให้แม่เช้า
เอ อนี่ค่ะให้คุณลุงเอาไปให้ช่อง น้องทรงเสด็จนะคะ ให้แม่สาวน้อย อันนี้ โอ้ยแม่ดอกรักทำไมกินขนมไม่เป็นน้อนี่ แม่ดอกรักกินข้าวเหนียวไม่เป็นกินข้าวนะคะไม่เป็นนะคะ กินเป็นแต่แม่ป้าแพรนะคะป้าแพรกินหมดเลยทั้งขนมแล้วก็ ขนมนะคะไม่เหลือเลยนะคะนี่ ป้าแพรแม่ดอกรักกินไม่เป็นก็แบ่งให้พ่อควานนะคะ เด็กๆนะคะเอาไปรับประทานนะคะก็ขอบคุณคุณแม่รัตดาวันอีกครั้งนะคะแล้วก็ขอบพระคุณช่องพายป๋องแปงนะคะ แม่เปาเปานะคะที่เป็นสะพานบุญนะคะส่งขนมมาให้ช่อง พายทองคูณแม่ดอกรักนะคะได้รับประทานนะคะวันแม่นะคะนี่ ก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะคุณแม่ค่ะ วันนี้น้องก็ไม่ ขนมอยากให้น้องกินแต่น้องก็ไม่กินเลยนะคะนี่ คุณแม่ดอกรักกินข้าวไม่เป็นนะคะกินข้าวไม่เป็นนะคะ กินเป็นแต่ป้าแพรนะคะก็เลยขนมข้าวต้มมัดใบมะพร้าวก็เลยกินไม่เป็นนะคะกินแต่ใบมะพร้าวนะคะแต่ข้าวเหนียวข้างในนะคะกินไม่เป็นนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่อีกครั้งนะคะนี่ ดูนะคะให้ขนมยืนเฉยเลยนะคะ ไม่มองเลย คุณแม่อุตส่าห์ส่งมาให้นะคะดูทำเป็นเฉยเมยเลยนะคะนี่ น้องกินไม่เป็นก็ให้เด็กๆเอาไปรับประทานนะคะก็ขอบคุณคุณแม่ อีกครั้งอีกรอบนะคะที่เมตตานะคะ ช่องพลายทองคูณเมตตาแม่ดอกรักและก็เมตตา ช้างทุกเชือกเลยนะคะ วันนี้ก็แจกช่องน้องพันล้านนะคะแล้วก็น้อง พลอยทองนะคะแล้วก็ ช่องพลายวัด หรือว่าช่องน้องทรงเสด็จนะคะ ป้อนแล้วแม่ดอกรักไม่กินเลยค่ะคุณแม่ขาป้อนแล้วไม่กินเลยยืนเฉยเลยนะคะนี่ กินแต่กล้วยกับหญ้านะคะ แม่ดอกรักกินแต่กล้วยกับหญ้านะคะที่ กับผลไม้นะคะผลไม้มีเงาะ แตงโม แล้วก็สับปะรดนะคะ แล้วก็ข้าวโพดนะคะ ที่แม่ดอกรักกินนะคะนี่แล้วก็มันเผานะคะ เป็นอาหารที่แม่ดอกรักชอบที่สุดเลยนะคะ มันเผามันแก้วนะคะนี่ แม่ดอกรักชอบมากเลยนะคะ เป็นอาหารที่บำรุงน้ำนมนะคะ ช่วงที่ไป เป็นแม่รับให้น้องชบาแก้วนะคะ ช่วงนั้นนะคะ ทางที่ภูวัวเขาจะ ส่ง มันเผาหรือมันแก้วนะคะ บ้านเราเรียกสองชื่อนะคะ เอามาให้แม่ดอกรักได้กินนะคะ แล้วก็ได้บำรุงน้ำนมนะคะ ให้ น้องชบาแก้วได้กินได้อิ่มนะคะ ได้อุดมสมบูรณ์เลยนะคะนี่ แม่ดอกรักมีมันเผาแม่ดอกรักที่ชอบที่สุดนะคะนี่ วันนี้ก็เอาน้องออกมานะคะ ยืนอยู่กลางแจ้งนะคะนี่ให้น้องได้รับแสงพระอาทิตย์นะคะ วันนี้อากาศแดดไม่ร้อนเลยนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะนี่ วันนี้ยืนกินหญ้าเฉยเลย ขนมให้กินก็ไม่กินเลย คุณแม่อุตส่าห์ส่งมาให้นะคะนี่ แม่ดอกรักเฉยเมยเลยนะคะ ถ้า ป้าแพรอยู่นะคะ หมดเกลี้ยงเลยนะคะ นี่ไม่เหลือเลยนะคะนี่ป้าแพรกินได้หมดเลยนะคะ ไอศครีมไอติมหรือว่าขนมปังขนมอะไรป้าแพรกินหมดเลยนะคะข้าวต้มมัดหรือว่าข้าวต้มอะไรป้าแพรไม่เลือกเลยนะคะ กินหมด มีแม่ดอกรักนี่แหละค่ะ ไม่กิน ขนมไม่ค่อยไม่เป็นเลยนะคะ กินได้แต่ผลไม้นะคะ ผลไม้ที่แม่ดอกรักกินเป็นที่ชอบที่สุดนะคะเนี่ย เขาเอาขนมไปหมดแล้วหันมามองแล้ว แต่ก่อนขนมเหลือ ให้มองก็ไม่มองให้ชิมก็ไม่ชิมนะคะ ทำท่าเฉยเลย เวลา เด็กๆเอาขนมไปหมดมองหาแล้วเนี่ย ดูนะคะ เวลากินหญ้านะคะ ช่วงนี้นะ กินหญ้าคุณแม่จะเอาเท้าหรือว่าหางตัวเองนะคะ ตีมาที่ลำตัวนะคะลำตัว ตีซ้ายตีขวานะคะ ที่ท้องนะคะนี่ แล้วก็จะเอาขานะคะ ขา ยกขึ้นนะคะ ยกขึ้นแล้วก็เตะที่ท้องเบาๆนะคะนี่ ก็ขอโทษทีนะคะ คุณแม่ค่ะที่ส่งขนมมาให้แม่ดอกรักแต่แม่ดอกรักกินไม่เป็นนะคะ ขนมนะคะ ก็ขอโทษทีนะคะ ก็ขอบคุณคุณแม่อีกครั้งนะคะ แม่ดอกรักกินไม่เป็นก็พ่อควานแม่ควานแบ่งไปให้น้องหมดแล้วนะคะนี่ ไปให้น้องทั้ง3ช่องนะคะ ให้น้องได้รับประทานนะคะ ให้น้องฟ้องพันล้านนะคะ เพราะว่าน้องก็มีเด็กเยอะแยะเลยนะคะ ช่องน้องพันล้านให้น้องได้กินนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะ ขออวยพรให้แม่วันแม่นะคะ จงมีแต่ความสุขนะคะ แม่ค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนะคะ แม่ขานอนตื่นขอให้ได้เงินล้านนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้พบแต่สิ่งดีๆนะคะ พระคุ้มครองรักษานะคะ ที่ช่วยเหลือชาวช้างทุกเชือกนะคะ ช่วยเหลือมาโดยตลอดนะคะนี่ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ คุณแม่คะขอบพระคุณมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ กดไลค์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ดอกรักของเรานะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ แม่คะ เป็นกำลังใจให้แม่ดอกรักไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีจ้า